ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับผมโอเคนะครับ วันนี้ผมทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับผมก็ให้อร่อยอร่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่อ่าให้ดูอ่าวิธีทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะก็ผมแนะนำภาษาญี่ปุ่นคำศัพท์ญี่ปุ่นนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็แนะนำคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะครับอาราอูนะครับหลามนะครับโอ้ยเร็วมากนะก็อันนี้คือมันฝรั่งจากาอิโมนะครับผมก็หั่นจากาอิโมโอคิรุคิรุโอ้ยอันตรายเนาะ โอ้ยอย่าหั่นนิ้วเนาะทุกคนนะครับจริงๆแล้ววิธีถ่ายวิดีโอก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะทุกคนโอเคนะครับประมาณแบบนี้นะครับโอเคต่อไปแครอทนะครับนินจินนะครับแล้วก็หัวหอมทามาเนกินะครับผมใช่ต้องมีอ่า แครอทกับอ่าต้อง ฝรั่งนะครับมันฝรั่งนะครับใช่ต้องมีนะครับผม โอเคอันนี้วิธีอาหารผมนะครับอันนี้มุคุนะครับก็พอกง่ายนะครับพอกง่ายครับทุกคนเวลาหั่นอ่าหัวทอมนะครับก็ยังไงนะครับโอเคใส่น้ำด้วย水を入れるแล้วก็火をつけるจุดไฟ นะครับ โอเคใส่ไปด้วยไปเลยเฮ้ย ก็เวลาโหล ต้มนะครับก็อ่าทามาโกะหรือเดี๋ยวจะอ่ามันเป็น original นะครับมันเป็นซอสนะครับทามาโกะหรือแล้วก็ ใส่นม牛乳を入れるด้วยนะครับแล้วก็มายองเนสそして混ぜるคลุกคลุกคลุกนะครับผมโอเคโอเค go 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 温めるแบบนะครับบ๊ายบาย โอเครอก่อนนะทุกคนรอสักครู่นะครับゆでるゆでるนะครับผม ก็ช่วงนี้อากาศร้อนร้อนก็มันเป็นเวลาเราก็ร้อนมากนะครับที่อยู่ห้องก็ร้อนมากไม่ไหวแล้วครับทุกคนแต่ว่าอันนี้แบบญี่ปุ่นนะครับผมโอเคแล้วก็มาเซรุอีกครั้งหนึ่งนะครับจนถึงมันเป็น แบบนี้ โอ้โหหอมมากอ่ะอยากกินเนาะจริงๆแล้วแกงกะหรี่นี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับผมใช่ก็จะมันเป็น original ดีกว่านะไม่ได้ใส่หนวดนะครับเพื่อสุขภาพดีนะครับผม โอเค อันเนี้ย มันเป็นพิเศษนะกาแฟนะกาแฟถ้าใส่กาแฟก็จะหอมดีขึ้นนะครับโอเคสุดท้ายนะครับโยโซอุนะครับ ข้าวกรอบนะครับอันนี้มันเป็นก็สุขภาพนะครับ healthy มากนะครับ ได้แล้วได้แล้วครับผม ก็อันนี้หมวมอ่าก็ราดนะครับราด ใช่อันนี้ก็หอมดีนะมันเป็นอ่ารสชาติก็คุ้มขมนะครับก็อร่อยดีมากนะครับผมแล้วก็ใส่ไปเลย คาเครุนะครับคาเครุ นะ ก็ถ้าเผ็ดเกินไปก็โอเคนะแล้วก็แตงกวา อ๋อเดี๋ยวจะกินนะนะ เดี๋ยวจะกินนะนะทุกคน いただきますโอ้โหน่ากินอ่ะ เฮ้ย เป็นยังไงบ้างครับ หนึ่งสองสาม โอ้ยรสชาติแบบเนี้ยสุดยอด อร่อยมากอ่ะ ข้ออุ้ยตื่นเต้นเล่นเต้นดีกว่าหนูสอง สอง สี่โอ้โหอร่อยมากครับ ขอบคุณมากครับ